ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์ครับวันนี้ผมจะมาขยายพันธุ์ต้นโกสนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับเป็นต้นโกสนสายพันธุ์ไหนนะครับ ผมปลูกจนลืมครับ มันรกมากครับ เก็บไม่รู้เลยครับว่าเป็นต้นโกสนนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการตัดนะครับ ตัดโกสนหน่อย ตัดต้องตัดเฉียงๆนะครับ ได้ละหนึ่งต้น สองต้น สามต้น สี่ต้น สี่ต้นก็พอนะครับวันนี้ ไม้โกสน นะครับ โกสนครับปลูกแล้วลืมครับอยู่ใต้ต้นไม้เราไปตัดมาครับ ก็สวยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปตัดอีกสักสายพันธุ์หนึ่งนะครับ ได้แล้วครับ มีเสน่ห์คนละแบบนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาทำการปักชำนะครับ ครับโกสนที่เราจะทำการปักชำวันนี้ครับ สวยคนละแบบครับ ส่วนมากผมจะไม่ ใช้น้ำยาเร่งรากครับผมจะใช้วิธีการ ตัดนะครับตัดข้อเขาครับ คั่นเขาไว้นะครับ เหมือนกับ เราทำเป็นตัวทีนะครับแกะเปียกเขาออกครับ เราทำเหมือนกับการตอนเขาครับแต่เราไม่ใช่การตอนนะครับ เห็นไหมครับ เราก็ขูดเปียกเขาออกให้หมดครับที่เป็นเมือกสีเขียวครับ ขูดออกให้หมดนะครับ พวกนี้จะออกรากง่ายครับแช่น้ำก็ออกนะครับ ขูดจนแน่ใจว่าเมือกสีเขียวครับคือที่เลี้ยงอาหารเขาครับ เหมือนกับสายเลือดเลยครับของเราครับที่หล่อเลี้ยงครับแล้วก็ตัดเขาออกนะครับ คราวนี้คือขั้นตอนสุดท้ายเราต้องกรีดครับ กรีดตรงข้างบนเขาที่เปียกสีน้ำตาลครับ รากเขาจะออกตรงนั้นเลยนะครับเราจะกรีดนะครับ แค่กรีดเฉยๆนะครับ ถ้ามีน้ำยาเร่งรากก็จะดีนะครับเราก็ปักนะครับแช่น้ำยาเร่งรากสัก 2-3 นาทีนะครับแล้วค่อยไปปักนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ขั้นนะครับ รอบก้านนะครับแล้วก็กรีดลงมานะครับกรีดลงมานะครับ แกะเปียกออกนะครับ ออกง่ายมากครับโกศลครับ แล้วเราก็เอาเมือกสีเขียวออกนะครับหลอดเลี้ยงอาหารนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำอีกเยอะครับหลังจากจบคลิปนะครับแต่วันนี้ก็ทำให้ดูสัก 4-5 กิ่งนะครับ เราไม่ค่อยได้ยินนะครับในกระแสนะครับต้นโกศลนะครับอาจจะดังเขาในกลุ่มนะครับ แต่วันนี้มีโกศลที่บ้านครับก็จะปักเขาหน่อยครับ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์เหมือนกันครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับก็กรีดนะครับ กรีดเขาหน่อยครับรากเขาจะออกตามที่เรากรีดนะครับจะออกไวหน่อยครับ สวยๆครับ ขั้นกิ่งแล้วก็กรีดนะครับ แกะออก แต่พวกนี้เราไม่อบก็ได้ครับจะอบก็ได้นะครับถ้ามีที่อบนะครับ เราปักไว้ในที่ร่มนะครับ ขยันรดน้ำเขาหน่อยนะครับ พวกนี้เขาชอบน้ำครับ วันละครั้ง2 วันครั้งก็ได้นะครับ ครับง่ายๆครับ ตอนนั้นรู้สึกผมซื้อมาต้นหนึ่ง350นะครับ สายนี้ครับที่ผมซื้อมา350 บาท ทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็ชินนะครับ โกศลจะแกะเปียกง่ายครับ ก็กรีดนะครับ ตัวนี้หยิกหยิกหย่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ เสน่ห์คนละแบบครับ จะไม่ยากครับโกศลครับ ถ้าเราไม่ปักลงดินก็แช่น้ำครับหาขวดมานะครับ เดี๋ยวผมขอไป ตักอีกสักสายพันธุ์หนึ่งครับ ไปตัดนะครับ แป๊บนึงครับ บ้านผมจะมีต้นไม้ที่ปลูกแล้วลืมยากแล้ว เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นตัวเหลืองนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวสีแดงครับ ปลูกแล้วจะลืมยากครับ ต้องไปตามมาปลูกอีกนะครับ เราจะลืมไม่นานครับ ผมปลูกทิ้งไว้ครับ ใต้ต้นไม้ครับ นึกขึ้นได้ครับ ก็ไปตัดมาจับชำอีกนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนครับ ก็เหมาะแก่การชำต้นไม้นะครับ ถ้าถึงหน้าหนาวแล้วเดี๋ยวเขาไม่ค่อยแตกครับ ออกรากยากครับพวกนี้ บ้านผมมีสายพันธุ์ใบใหญ่ อีกนะครับ ใบใหญ่ใบเล็กใบเกลียวนะครับ มีสีนะครับ วันนี้เราก็มาสาธิตนิดๆหน่อยๆครับ ตัวนี้จริงเขาออกเหลืองนะครับ พวกนี้ก็เป็นไม้ชั้นธรรมดาก็80 บาท 100 บาทพวกนี้ครับ เป็นไม้ที่ปลูกแล้วไม่ตายนะครับไม่เลี้ยงมากครับ ขอแค่ รดน้ำเขาหน่อยครับ ใส่ปุ๋ยเขาเดือนละครั้งนะครับ บ้านผมส่วนมากใส่สูตร15หมดเลยนะครับ ทุกสายพันธุ์ครับ ไม่เห็นเขางอแงนะครับเขาก็สวยของเขานะครับ เมื่อกี้ผมได้กรีดหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็กรีดตามปกตินะครับ กรีดไหมนะออกกรีดเรียบร้อย กิ่งสุดท้ายครับ วันนี้ก็ชำประมาณ10 ต้นไม่รู้เตรียมดินพอหรือเปล่านะครับ ตัดมาเยอะ ใครอยู่ใกล้บ้าน ก็มาขอได้นะครับ สักกิ่งสองกิ่งพวกนี้ครับพอแบ่งให้ได้ครับ หรือว่ามาแลกไม้กันพวกนี้ครับ เดี๋ยวนี้ก็มีกลุ่มนะครับแลกไม้แลกอะไรกันครับไม่ต้องไปซื้อนะครับ ถ้าเรามีไม้อยู่นะครับ ก็กรีดครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับถ้าเราเสร็จตรงนี้เดี๋ยวเราก็ไปแช่น้ำยาเร่งรากครับแต่ตอนนี้คือเราไม่มีไม่ใช้ก็ได้นะครับ เราก็ปักเลยนะครับ ปักแล้วกดเขาแน่นๆนะครับ ปักแล้วกดเขาแน่นๆ แล้วเราจะได้ต้นไม้สวยๆนะครับเยอะๆครับ สวยๆ เรียบร้อยครับ ถ้าเราจะอบแล้วก็ใช้ถุงเลยผูกมัดได้ครับอย่างที่ผมอบทุกครั้งนะครับ เห็นไหมครับ สวยๆครับ ไม้ที่ปลูกทิ้งไว้ที่บ้าน เราก็สามารถทำได้นะครับ สวยไม่แพ้ร้านต้นไม้นะครับ ตัวนี้ครับมีเสน่ห์ครับ ตัวนี้ก็สวยดูหรูนะครับ ตัวนี้ที่จริงเขาเหลืองนะครับ เหลือง ครับสวยๆครับ ก็ถือว่าสวยนะครับ ปลูกหลายๆต้นครับ เดี๋ยวผมก็จะปลูกต่ออีกนะครับ วันนี้ก็มาสาธิตทำให้ดูนะครับ ว่าเราต้องทำไงบ้าง พวกนี้เขาจะออกชัวร์อยู่แล้วครับ เรา ขั้นกิ่งเขาแบบนี้นะครับ ครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ ขอบคุณครับ